Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 1251 ปราบปราม เทพเจ้า เมื่อหยางฉีเสนอการประชุมในเย็นวันนั้นกริดเงินแห่งสวรรค์ที่สูงส่งและราชานักมวยผมขาวสบตากันอย่างประหลาดใจจากนั้นทั้งคู่ก็ยิ้ม ดังนั้นเจ้าก็มีความรู้สึกที่ดีอยู่ดีเด็กหนุ่มกริดเงินแห่งสวรรค์ผู้สูงส่งกล่าวข้าอยากรู้มากว่าของขวัญอะไรที่เจ้าจะมอบให้ซึ่งจะทำให้ความโกรธของเราสงบลงได้ ง่ายจังหยางฉีพูดด้วยรอยยิ้มบางๆบนใบหน้าของเขาตอนนี้ข้าเป็นสาวกผู้บังคับใช้กฎหมายแล้วเจ้าสองคนเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงซึ่งหมายความว่าเจ้าจะมีวิธีมากมายที่จะทำให้ข้าอยู่ในแนวเดียวกันนั่นเป็นเหตุผลที่ข้าต้องการเปลี่ยนอาวุธสงครามเป็นของขวัญหยกและผ้าไหมเป็นข้อตกลงที่ข้าจะจัดหาสมบัติที่น่าอัศจรรย์บางอย่างเพื่อยุติข้อพิพาทเล็กๆน้อยๆของเรา ถ้างั้นข้าว่าเรารอดูสมบัติที่เจ้าเสนอก็แล้วกันราชานักมวยผมขาวพูดในขณะที่รอยยิ้มไร้กาจปรากฏบนใบหน้าของเขาหากพวกเขาไม่พอใจเราจะส่งเจ้าไปปฏิบัติภารกิจที่อันตรายมากมายเพื่อรับความอัปยศอดสูทุกรูปแบบ แน่นอนข้าไม่คาดหวังอะไรอีกแล้ว จากนั้นเขาก็หันหลังและจากไปในขณะเดียวกันความสงสารสามารถเห็นได้บนใบหน้าของพรหมจารีนรกโลหิตเธอรู้ดีอยู่เต็มมอกว่าราชานักมวยผมขาวและกริดเงินแห่งสวรรค์ที่สูงส่งเป็นรายต่อไปในรายชื่อเป้าหมายของหยางฉีและพวกเขาจะตกอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาในเย็นวันนี้ คืนต่อมา นอกอาณาจักรเทพเจ้าไกลออกไปในภูเขาที่รกร้างหยางฉีนั่งอยู่บนยอดเขาที่แห้งแล้งล้อมรอบด้วยลมหนาวแน่นอนว่ามันมืดสนิทและเสียงร้องของสัตว์ป่าต่างๆก็ดังก้องในตอนกลางคืน หวือ ลำแสงสีเงินปรากฏขึ้นซึ่งไม่ใช่ใครอื่นนอกจากกริดเงินแห่งสวรรค์ผู้สูงส่งซึ่งถือกริดเงินขนาดเล็กไว้ในมือสมบัติอยู่ไหนไอ้หนู เกิดอะไรขึ้นกับราชานักมวยผมขาวหยางฉีได้ตอบกลับเจ้ารู้ไหมข้ามียาลูกกรไม่มีขอบเขตครึ่งหนึ่งที่ข้าพบในซากปรักหักพังวิหารของราชายาลูกกรแต่ข้าไม่แน่ใจว่าจะแบ่งระหว่างเจ้าสองคนอย่างไรข้าแค่หวังว่าหลังจากที่เจ้าได้รับมันแล้วเจ้าจะไม่สร้างปัญหาให้ข้าอีก แม้คำพูดจะออกจากปากเขาก็ยื่นมือซึ่งวางยาลูกกรไว้ซึ่งรายล้อมไปด้วยกลิ่นหอมของยาที่แรงจนทำให้พวกเขาแทบสลบ ยาลูกกรไร้ขอบเขตกริดสีเงินแห่งสวรรค์กล่าวส่งมาให้ข้า เดี๋ยวมีคนพูดมันคือราชานักมวยผมขาวโดยไม่คาดคิดเขามาถึงก่อนหน้านี้และกำลังรออยู่ในเงามืดเพื่อดูว่าหยางฉีกำลังวางแผนที่จะทำอะไรอย่างแท้จริง ตอนนี้เขาเห็นครึ่งหนึ่งของยาลูกกรไร้ขอบเขตเขาก้าวออกไปในที่โล่งเพื่อป้องกันไม่ให้กริดเงินแห่งสวรรค์อันสูงส่งรับมันไป ข้าจะกินยาครึ่งเม็ดกริดเงินแห่งสวรรค์อันสูงส่งราชานักมวยผมขาวกล่าวเจ้าเอาสมบัติอื่นของเขาไปหนึ่งชิ้นก็ได้ ไม่ข้าจะกินยากริดเงินแห่งสวรรค์ผู้สูงส่งกล่าวเห็นได้ชัดว่าไม่เต็มใจที่จะถอยกลับ ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงของใครบางคนแลบลิ้นด้วยความไม่พอใจขณะที่พรหมจารีนรกโลหิตก้าวออกไปแม้จะเผชิญกับหายนะที่ใกล้เข้ามาเจ้าสองคนก็ยังทะเลาะกันเรื่องยาลูกกลอนอยู่ใช่ไหม อย่าบอกนะว่าเจ้าก็อยากจะเล่นด้วยเหมือนกันพรหมจารีนรกโลหิตราชานักมวยผมขาวพูดด้วยสีหน้าสั่นไหว ไม่ข้าแค่มาที่นี่เพื่อดูว่าหยางฉีเอาชนะเจ้าสองคนได้อย่างไรช่างน่าสลดใจมากเขาหลอกเจ้าจริงๆใช่ไหมแต่นั่นเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเจ้าให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ส่วนตัว ตอนนี้เจ้าอยู่ในที่โล่งแล้วไม่ว่าเจ้าจะทำอะไรก็ตามหากเจ้าอยู่ในอาณาจักรเทพเจ้าหยางฉีคงไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก อะไรนะราชานักมวยผมขาวกล่าวทันใดนั้นก็ตระหนักได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ กริดเงินแห่งสวรรค์ที่สูงส่งก็มีคุณสมบัติเช่นเดียวกันเขาจ้องไปที่หยางฉีแล้วพูดว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่เด็กน้อยอย่าบอกนะว่าคิดว่าอยู่ในฐานะที่จะสู้กับเราได้นั่นคือเหตุผลที่เจ้าชวนเราออกไปที่นี่ข้าสงสัยว่าเจ้าโง่ขนาดนั้นเลยบอกมาว่าเจ้าต้องการอะไร มันเหมือนกับที่พรหมจารีนรกโลหิตพูดไว้เจ้ากำลังเผชิญกับหายนะที่ใกล้เข้ามา เจ้าคิดว่าข้าสมองตายหรืออะไรเจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าเข้าร่วมวังเทพผู้คุมกฎเพื่อที่ข้าจะได้วางตัวเองเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเจ้าเพื่อวางแผนและวางแผนที่จะต่อต้านไม่ข้าเข้าร่วมกับวังเทพผู้คุมกฎเพื่อรับช่วงต่อและข้ามีพรหมจารีนรกโลหิตอยู่ข้างกายแล้ว เขากำลังพูดความจริงงั้นเหรอพรหมจารีนรกโลหิตถามกริดเงินสวรรค์ผู้สูงศักดิ์มองดูเธอผ่านดวงตาที่หรี่ลง ข้าไม่มีทางเลือกในเรื่องนี้เธอถ่มน้ำลายข้าอยากจะฆ่าเขาจริงๆแต่น่าเสียดายที่ข้าไม่สามารถขัดขืนความตั้งใจของเขาได้และในระยะสั้นเจ้าจะเป็นเหมือนข้า เจ้าเป็นใครเดรัจฉานราชานักมวยผมขาวพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาแม้จะมีสถานการณ์เช่นนี้แต่เขาก็ยังคงใจเย็นและพยายามหาทางจัดการกับสถานการณ์ ข้างั้นเหรอข้าเป็นลัคนาจากดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์และข้าไม่อยากลงรายละเอียดมากกว่านี้ถึงเวลาแล้วที่เจ้าทั้งสองจะต้องเข้ามาแทนที่ บูม ตราประทับเทวะแห่งสวรรค์ปรากฏขึ้นลอยอยู่เหนือศีรษะของพวกเขาชั่วครู่ก่อนจะจมลงไป ต่อไปหยางฉีกล่าวว่าการปราบปรามแม่น้ำและภูเขาชั่วนิรันดร์ ในชั่วพริบตาความแตกแยกก็เปิดออกและมีโซ่สีทองมากมายกระจายออกมา ราชานักมวยผมขาวกรีดร้องและทรุดตัวลงคุกเข่าเนื้อของเขาแยกออกจากกันหลายแห่งและเส้นลมปราณของเขาก็แตกเป็นเสี่ยงๆกริดสีเงินทักษะไฟพิฆาตสังหารแรงสั่นสะเทือนผ่านมีดสั้นสีเงินแห่งสวรรค์ขณะที่จุดฝังเข็มของเขาเปิดออกและพลังมหาศาลไหลเข้าสู่กริดเงินขนาดเล็กที่เขาถือจากนั้นกริดก็พุ่งออกไปด้วยความเร็วที่อธิบายไม่ได้ทะลุผ่านช่องว่างไปปรากฏตรงหน้าหยางฉี นี่เป็นทักษะที่เขาจะใช้เมื่อจำเป็นต้องฆ่าใครสักคนมันมีพลังปราณที่เป็นแก่นสารทั้งหมดของเขาและเป็นการโจมตีที่อยู่ยงคงกระพันที่สามารถสังหารทุกสิ่งที่ขวางหน้าอันที่จริงมันสามารถใช้ทำลายเทพเจ้าที่บริบูรณ์ได้ด้วยซ้ำการเคลื่อนไหวกริดบินนี้เป็นวิธีที่แน่นอนในการสังหารศัตรูของเขา น่าเศร้าที่กลายเป็นเรื่องน่าผิดหวังขณะที่มันเข้าใกล้หยางฉีเขาก็เอื้อมมือออกและจับใบมีดระหว่างสองนิ้วหยุดมันให้เข้าที่ เป็นไปไม่ได้ เขาจะคว้ากริดบินของข้าไปได้อย่างไรกริดเงินสวรรค์ที่สูงส่งดูตกตะลึงอย่างสมบูรณ์กริดเงินไฟพิฆาตสังหารของข้าไม่สามารถหยุดได้แม้แต่พระเจ้าผู้สมบูรณ์ที่เผชิญหน้ากับมันจะต้องตายอย่างแน่นอน เขาเป็นเพียงเทพชั้นผู้น้อยแต่เขามีราชันเทพพรหมจรีนรกโลหิตอธิบายข้าบอกว่าเจ้าสองคนตกหลุมพรางของเขาแล้วแต่เจ้าคิดมากไปเองไม่ต้องกังวลข้าจะร้องไห้ให้เจ้าหลังจากที่เจ้าถูกทุบตี เธอพูดถูกหยางชีกล่าวถึงเวลาแล้วที่จะเสียสละจิตใจและความคิดของเจ้าให้กับผนึกเทพเจ้าเทพองค์ใหม่จะเหมือนเทพโบราณบัลลังก์ใหม่กำลังจะปรากฏในโถงกองทัพเทพเจ้า บูม แสงสีทองปะทุออกมาจากภายในของหยางชีกวาดล้างกริดเงินแห่งสวรรค์อันสูงส่งและราชานักมวยผมขาวด้วยพลังที่ถล่มลงมาจากภูเขาและน้ำทะเล พวกเขากรีดร้องจนเสียงแหบแห้งหนึ่งชั่วยามต่อมาพวกมันนอนอย่างอ่อนปวกเปียกอยู่บนพื้นล้อมรอบด้วยแสงสีทอง เจ้าหยางฉีเจ้าคือพวกเขาไม่สามารถพูดอะไรมากไปกว่านั้นเคลื่อนไหวหรือดำเนินการใดๆน้อยลงมาก ความคิดของเราทั้งหมดกำลังถูกตรวจสอบกริดเงินแห่งสวรรค์ที่สูงส่งกล่าวน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ถูกต้องจากนี้ไปดวงชะตาของเจ้าจะผูกพันกับผนึกเทพเจ้าข้าเป็นอาจารย์ของเจ้าจิตใจและร่างกายของเจ้าเป็นของข้าข้าควบคุมพวกเขาข้าเป็นองค์เจ้าแห่งความคิดทั้งหมดของเจ้าและข้าเป็นผู้ตัดสินใจว่าเจ้าจะคิดและทำอะไรได้บ้าง ซีซีแตก กริดเงินแห่งสวรรค์ที่สูงส่งสูญเสียการควบคุมกริดของเขาซึ่งตกลงสู่พื้น ตอนนี้หยางฉีมีราชันเทพแล้วเขาสามารถจัดการกับเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ได้อย่างง่ายดายเพียงแค่ดื่มน้ำหรือกินของว่างเขาจะต้องกังวลเกี่ยวกับการต่อสู้ที่ยืดเยื้อหากเขาต้องเผชิญหน้ากับเทพที่บริบูรณ์ บัลลังก์สีทองใหม่สองบัลลังก์ปรากฏขึ้นภายในผนึกเทพเจ้าซึ่งเป็นตัวแทนของตราประทับบนราชานักมวยผมขาวและกริดเงินแห่งสวรรค์อันสูงส่ง ตอนนี้พวกเขาอยู่ในการควบคุมของหยางฉีอย่างสมบูรณ์ที่กล่าวว่าเมื่อพิจารณาถึงจำนวนความคิดที่โลดแล่นอยู่ในใจของเทพเจ้าทั้งสามการติดตามและควบคุมทั้งหมดนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ถึงกระนั้นแม้จะมีเพียงความคิดของเทพทั้งสามอยู่ในใจของเขาหยางฉีก็รู้สึกราวกับว่าเขาสามารถสัมผัสได้ทุกอย่างเมื่อเขาปรับปรุงและดำเนินต่อไปในเส้นทางนี้ในที่สุดเขาก็จะสามารถควบคุมความคิดของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดได้เขาจะกลับชาติมาเกิดเขาจะเป็นเต๋าแห่งสวรรค์ ในความเป็นจริงเขาจะเหนือกว่าเต๋าแห่งสวรรค์ ท้ายที่สุดแล้วเขาจะควบคุมความคิดของกองทัพแห่งทวยเทพและพยุหะของทวยเทพเป็นผู้สร้างสรรพชีวิต หยางฉีข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือสิ่งที่เจ้าเป็นราชานักมวยผมขาวกล่าวข้าประเมินเจ้าผิดไปจริงๆข้าคิดว่าเจ้าทำงานให้กับหยกน้ำแข็งข้าจะเดาได้อย่างไรว่าจริงๆแล้วมันเป็นอีกทางหนึ่งเธอเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเจ้าทันใดนั้นเขาก็หัวเราะอย่างน่าสมเพชช่างไร้สาระข้ากัดฟันแน่นเกินกว่าจะเคี้ยวได้ในการพยายามจับเจ้า ช่างเป็นโศกนาฏกรรมจริงๆกริดเงินแห่งสวรรค์ผู้สูงส่งกล่าวด้วยรอยยิ้มอันขมขื่นทำไมข้าต้องโชคร้ายขนาดนั้นด้วยในบรรดาผู้คนในโลกทวยเทพเหตุใดข้าต้องเป็นฝ่ายเข้าหาเจ้าด้วยเล่าข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะสาวกเลวทรามคนเดียว เจ้าคิดว่าเจ้าโชคร้ายงั้นเหรอหยางฉีกล่าวโดยประสานมือไว้ด้านหลังไม่มีอะไรโชคร้ายเกี่ยวกับเรื่องนี้เจ้าควรรู้สึกเป็นเกียรติ ติดตามข้าแล้วเจ้าจะมีโอกาสมากมายสำหรับอนาคตตัวอย่างเช่นเมื่อพิจารณาจากรูปร่างของเจ้าเจ้าจะไม่มีทางทะลุไปถึงระดับเทพสมบูรณ์ได้แต่ถ้าเจ้าสละหัวใจของเจ้าให้กับผนึกเทพเจ้าเจ้าจะประสบความสำเร็จได้ไม่มีที่สิ้นสุด เจ้าวางแผนจะทำอะไรในตอนนี้หยางฉีพรหมจรีนรกโลหิตถามเจ้าจะลองเข้าครอบครองบ้านบวงสรวงเทพทั้งหมดจริงหรือ เจ้าเป็นเพียงเทพชั้นผู้น้อยเจ้าอาจมีความเป็นพระเจ้าที่ทรงพลังแต่ระดับของเจ้ายังต่ำอยู่เจ้าไม่สามารถครอบครองพระเจ้าที่สมบูรณ์ได้อย่างแน่นอนการควบคุมยิ่งน้อยกว่ามาก เจ้าถูกสำหรับตอนนี้ข้าไม่สามารถจัดการกับพระเจ้าที่สมบูรณ์ได้ขีดจำกัดปัจจุบันของข้าคือเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และมันคงไร้ความหมายสำหรับข้าที่จะควบคุมเทพผู้น้อยและเทพเจ้าทั่วไปเทพผู้ยิ่งใหญ่ต้องปรนนิบัติข้าอย่างดี ถ้าเจ้าทำได้เจ้าจะได้รับรางวัลถ้าไม่ทำข้าจะฆ่าเจ้าด้วยความคิด ตอนที่ 1252 เข้าร่วมสมาคมองค์รัชทายาทกริดเงินสวรรค์ที่สูงส่งมีความทะเยอทะยานและไร้ความปราณีดังนั้นเขาจึงสงบลงอย่างรวดเร็วและพูดว่าเจ้าเอาชนะเราอย่างฉีตอนนี้เราอยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าแล้วถ้าเจ้าอยากให้เราตายเราก็ตายและเจ้ายังตรวจสอบความคิดของเราแล้วเรามีทางเลือกอะไรอีกนอกจากทำตามคำสั่งของเจ้าอยากให้เราทำอะไร ไม่มีอะไรเฉพาะเจาะจงหยางฉีตอบช่วยข้าสร้างโครงสร้างอำนาจและเริ่มรวบรวมความมั่งคั่งทรัพยากรใดที่เจ้ามีจงนำมาให้ข้าข้ามีพี่น้องร่วมสาบาน 2-3 คนในบ้านบวงสรวงเทพที่ข้าจะแนะนำให้เจ้ารู้จักเร็วๆนี้และข้ายังมีธุรกิจที่ชื่อว่าสมาคมจอมปราชญ์ที่ข้าต้องการให้เจ้าช่วยขยายเข้าใจไหม เข้าใจแล้วราชานักมวยผมขาวพูดโดยไม่แสดงท่าทีท้าทายแม้แต่น้อย ดีเจ้าไปได้แล้วหยางฉีไม่ได้กังวลว่าพวกเขาจะพยายามทำอะไรตลกๆเมื่อผนึกเทพเจ้าควบคุมความคิดของพวกเขาพวกเขาจะทำอะไรได้บ้าง เมื่อมีเทพผู้ยิ่งใหญ่คอยช่วยเหลือตำแหน่งโดยรวมของเขาในนิกายก็ปลอดภัยมากขึ้น ที่กล่าวว่าหยางฉีสามารถบอกได้ว่าเมื่อพิจารณาถึงความยากลำบากในการควบคุมเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่จริงๆจิตใจและเจตจำนงในปัจจุบันของเขาสามารถรักษาไว้ได้สูงสุดประมาณ10คนเท่านั้นเกินกว่านั้นการควบคุมของเขาจะลดลง ถ้าเขาไม่พยายามที่จะพัฒนาฐานการบ่มเพาะของเขาและแท้จริงแล้วไม่ได้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลยเขาก็อาจจะสามารถควบคุมได้เต็มร้อยแต่แล้วเขาก็จะแทบไม่มีที่พึ่งหากต้องต่อสู้กับใครสักคน และแน่นอนว่าเขาจะประสบปัญหาในการบ่มเพาะอย่างไรก็ตามในภายหลังเมื่อจิตใจของเขาพัฒนามากขึ้นและทะลุผ่านไปสู่ระดับไร้ขอบเขตเขาก็จะไม่มีข้อจำกัดเช่นนั้น งานต่อไปคือเข้าไปในสมาคมองค์รัชทายาทและดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น ด้วยพรหมจารีนรกโลหิตราชานักมวยผมขาวและกริดเงินสวรรค์อันสูงส่งภายใต้การควบคุมของเขาหยางฉีรู้สึกสบายใจขึ้นเล็กน้อยตอนนี้เขาสามารถจัดการกับสิ่งอื่นที่ถ่วงเขาอย่างหนักเมื่อเร็วๆนี้นั่นคือองค์รัชทายาทแห่งราชวงศ์เทพเจ้าชีวิตนิรันดร์ เขาต้องการที่จะเข้าไปในสมาคมองค์รัชทายาทและดูว่าองค์รัชทายาทนี้มีความเป็นมาอย่างไรและมีความสัมพันธ์กับองค์รัชทายาทจากแดนโสมุมหรือไม่ ท้ายที่สุดมักจะมีการกล่าวกันว่าองค์รัชทายาทในดินแดนอันโสมุมนั้นแท้จริงแล้วเป็นเทพเจ้าจากสวรรค์ลงมายังโลกมนุษย์ บางทีองค์รัชทายาทอาจจะเป็นส่วนเสริมของพระราชประสงค์ที่องค์รัชทายาทแห่งราชวงศ์เทพเจ้าชีวิตนิรันดร์ส่งมาหยางฉีไม่ได้กังวลเกี่ยวกับการแตกสาขาใดๆหากเป็นเช่นนั้นท้ายที่สุดไม่มีทางที่เจ้าของเจตจำนงนั้นจะรู้ได้เลยว่าหยางฉีคือใคร การขยายเจตจำนงได้ก่อให้เกิดร่างใหม่ในดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์โดยพื้นฐานแล้วกลายเป็นตัวตนที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง หากองค์รัชทายาทแห่งราชวงศ์เทพเจ้าชีวินชิวรินและองค์รัชทายาทจากดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์เป็นคนคนเดนีเยาวกันการอธิบายสถานการณ์ทั้งหมดจะเป็นเรื่องง่ายองค์ชายรัชทายาทแห่งราชวงศ์เทพเจ้าแห่งชีวิตชั่วนิรันดร์ได้ส่งเจตจำนงบางอย่างของเขาไปยังโลกเบื้องล่างอย่างชัดเจน โดยหวังว่าเขาจะรวบรวมสมบัติบางอย่างและนำพวกมันกลับสู่โลกแห่งเทพเจ้าในที่สุด โลกเบื้องล่างมีผนึกเทพเจ้าเหรียญตรามรดกของราชาผู้สังหารอมตะและสมบัติเทพเจ้าอื่นๆอีกนับไม่ถ้วนและเนื่องจากเทพเจ้าไม่สามารถลงมายังโลกเบื้องล่างได้วิธีเดียวที่จะพยายามรวบรวมสิ่งที่เหลืออยู่ของหน่วยงานโบราณอันยิ่งใหญ่คือส่งการแสดงเจตจำนงลงมา โดยทั่วไปแล้วแม้แต่การส่งเจตจำนงไปยังโลกเบื้องล่างก็ยังถือว่าเป็นไปไม่ได้และแม้แต่ตอนนี้หยางฉีก็ยังไม่รู้ว่าจะทำเช่นไร ด้วยเหตุนี้จึงเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์มากที่สวรรค์ที่ภาคภูมิใจได้เดินทางไปยังโลกแห่งเทพเจ้าเป็นการส่วนตัวและกลับไปยังดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์ มีหลายสิ่งหลายอย่างในโลกเทพเจ้าที่ทำให้ความสามารถในการเข้าใจของหยางฉีสับสนอย่างสิ้นเชิง เป็นไปได้ว่าในสมัยโบราณโลกของเทพเจ้าและดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์ได้เชื่อมต่อกันนั่นจะอธิบายถึงการมีอยู่ของเทพเดรัจฉานและวิธีที่พวกเขาถูกผลักไสให้ไปใช้ชีวิตบนถนนสายโบราณสู่เทพเจ้า ในความเป็นจริงในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในโลกแห่งเทพเจ้าหยางฉีไม่เคยได้ยินใครกล่าวถึงเทพเดรัจฉานเลยแม้แต่คำเดียว หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็หยิบเครื่องรางหยกขึ้นมาและบดขยี้มันเวลาผ่านไปสักพักร่างหนึ่งก็เข้ามาใกล้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหยกเย็น เมื่อหยกเย็นเห็นว่าหยางฉีสวมเสื้อคลุมของสาวกผู้บังคับใช้กฎหมายเขาก็พยักหน้าเจ้าสอบผ่านและกลายเป็นสาวกผู้คุมกฎทำได้ดีมากหยางฉีที่กล่าวว่าข้าไม่แปลกใจเมื่อพิจารณาถึงสิ่งที่เจ้าสามารถทำได้มันเป็นข้อสรุปมาก่อนแล้วว่าเจ้าจะประสบความสำเร็จ เจ้าคิดเกี่ยวกับข้อเสนอแนะของข้าเสร็จแล้วหรือยังนั่นคือเหตุผลที่เจ้าเรียกข้าสนใจเข้าร่วมสมาคมองค์รัชทายาทหรือไม่ใช่ข้าตกลงหยางฉีกล่าว ใช้ได้หยกเย็นกล่าวพร้อมยิ้มกว้างในกรณีนี้ข้าจะพาเจ้าไปพบหนึ่งในสมาชิกระดับสูงนี่ไม่ใช่คนจากบ้านบวงสรวงเทพแต่ข้าจะให้คำรับรองแก่เจ้าเมื่อเจ้าเป็นสมาชิกแล้วเจ้าจะก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดอย่างแน่นอน ตกลงเจ้ากำลังพาข้าไปพบใครกันแน่ เดี๋ยวก็เจอเองทั้งสองคนบินไปยังประตูเคลื่อนย้ายส่งตัวซึ่งอยู่ใกล้ๆซึ่งนำพวกเขาไปยังอีกเมืองหนึ่งชื่อวงแหวนมังกรมันอยู่นอกอาณาจักรเทพเจ้าของบ้านบวงสรวงเทพแต่ก็ยังถือว่าอยู่ภายใต้การปกครองของนิกาย ที่กล่าวว่ามีคนนอกจำนวนมากที่นั่นเนื่องจากเมืองนี้เป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญสำหรับผู้ปกครองเมืองเขาเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่จากบ้านบวงสรวงเทพชายผู้มีชื่อว่าสวรรค์ผู้สูงส่งวงแหวนมังกร กลุ่มสมาคมจอมปราชญ์ของหยางฉีมีสาขาอยู่ในเมืองนี้และมันก็ไปได้ดีทีเดียวเนื่องจากได้รับการสนับสนุนจากบ้านบวงสรวงเทพจึงไม่มีใครกล้าสร้างปัญหาที่นี่ เมื่อเข้ามาในเมืองผู้คุมเห็นว่าหยางฉีสวมเครื่องแบบของสาวกผู้บังคับใช้กฎหมายดังนั้นพวกเขาจึงไม่กล้าเรียกเก็บภาษีเข้าเมืองจากเขา และเมื่อหยางฉีและหยกเย็นกำลังเดินผ่านเมืองทุกคนก็รีบหลีกทางของพวกเขาแม้กระทั่งเทพสามัญบางคนแม้แต่สาวกธรรมดาของบ้านบวงสรวงเทพเผาก็จะได้รับความเคารพที่นี่น้อยกว่าสาวกผู้บังคับใช้กฎหมายมาก เครื่องแบบนี้ค่อนข้างมีประโยชน์หยางฉีกล่าวคนดูกลัวเพียงแค่เห็นข้า มันเป็นอย่างนั้นหยกเย็นตอบทำไมเจ้าถึงคิดว่าคนอื่นอยากเป็นสาวกผู้รักษากฎหมายถึงขนาดยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อโอกาสนี้ ถึงแล้วเราอยู่นี่แล้วสถานที่นี้เรียกว่าสัญลักษณ์นิรันดร์เป็นร้านอาหารที่ดำเนินการโดยราชวงศ์เทพเจ้าชีวิตอันเป็นนิรันดร์แม้แต่บ้านบวงสรวงเทพก็ไม่กล้าสร้างปัญหาที่นี่ ทั้งสองเข้าไปในร้านอาหารและพบกับฉากที่หรูหรามากภายในตอนนี้พวกเขาอยู่ในอาณาจักรทวยเทพอันโออาเต็มไปด้วยสาวงามมากมายนับไม่ถ้วนพร้อมด้วยเหล้ารสเลิศและอาหารเลิศรสในทุกหนทุกแห่ง แน่นอนว่าไม่มีสิ่งใดราคาถูกหยางชีสังเกตเห็นสาวก 2-3 คนจากบ้านบวงสรวงเทพมอบกองของสลักเทพเพื่อสั่งอาหารและซื้อบริการของสาวสวย เขายังเห็นเทพชั้นผู้น้อยหญิงบางคนที่ไม่มีอะไรมากไปกว่าท่าสาว มีอะไรผิดปกติหยกเย็นถามสังเกตเห็นสีหน้าของเขาทาสหญิงที่นี่ล้วนมาจากองค์กรที่ยึดครองโดยราชวงศ์เทพแห่งชีวิตนิรันดร์สาวสวยที่สุดต้องผ่านการฝึกพิเศษที่ทำให้พวกเธอบนเตียงเก่งจนแทบหายใจไม่ออก และหากเจ้ายินดีจ่ายเจ้ายังสามารถดูดซับพลังเทพของพวกเขาและรับมันไว้เป็นของเจ้าเองน่าเสียดายที่นี่มีราคาแพงจริงๆแพงเกินไปสำหรับข้าด้วยซ้ำลูกค้าทั้งหมดของที่นี่เป็นลูกของบุคคลสำคัญไม่ว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือพวกเขามีอำนาจมากในนิกายของตน หยางชี้ส่ายหัวของเขาข้ารู้สึกแย่แทนผู้หญิงพวกนี้เขาคิดโดยพื้นฐานแล้วพวกมันเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ได้รับการฝึกฝนจากราชวงศ์เจ้าแห่งชีวิตนิรันดร์ให้ใช้ฐานการบ่มเพาะของตนเองเพื่อประโยชน์ของลูกค้าและในที่สุดพวกเขาก็ขายช่างเป็นชะตากรรมที่น่าสมเพชเสียจริง เขารู้จักทักษะพลังปราณระดับเทพบางอย่างที่ผู้หญิงสามารถฝึกฝนเพื่อสร้างร่างกายหยินบริสุทธิ์ได้แม้ว่ามันจะทำให้พวกเธอแข็งแกร่งแต่ถ้าพวกเธอสูญเสียพรหมจรรย์การกระทำใดก็ตามที่มนุษย์ทำจะได้รับผลตอบแทนอันยิ่งใหญ่ เห็นได้ชัดว่าผู้ชายที่อุปถัมภ์สถาบันแห่งนี้ชอบที่จะทำลายผู้หญิงและดูดซับฐานการบ่มเพาะของพวกเธอ เมื่อเห็นหยางฉีและหยกเย็นเข้ามาชายคนหนึ่งก็เดินไปข้างหน้าและพูดว่าเราจะช่วยท่านได้อย่างไรท่านสุภาพบุรุษ เขาเป็นเพียงกึ่งเทพแต่จากรัศมีนี้เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้อ่อนแอว่าเทพชั้นผู้น้อย หยกเย็นหยิบเครื่องรางหยกขึ้นมาและพูดว่าข้ามาที่นี่เพื่อพบความฝันอันสูงส่ง แน่นอนชายคนนั้นพูดด้วยท่าทางประหลาดใจอย่างเห็นได้ชัดด้วยความเคารพมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เขาพาพวกเขาผ่านทางเดินเข้าไปในส่วนลึกของร้านอาหารมันเป็นสวรรค์และโลกที่ไม่เหมือนใครถูกตัดขาดจากส่วนอื่นๆของโลกและเต็มไปด้วยลำธารที่สวยงามและหินประดับ นกกระเรียนอมตะโบยบินไปในอากาศและเสียงเพลงอินทรีสมุทรแผ่วเบาก็ดังไปถึงหูของพวกเขาในที่สุดพวกเขาก็มาหยุดตรงหน้าผู้เล่นอินทรีสมุทรซึ่งเป็นผู้หญิงหันหลังให้พวกเขาขณะที่เธอเล่น หยกเย็นยืนอยู่ที่นั่นด้วยความเคารพจนกระทั่งเพลงหยุด หยกเย็นผู้หญิงคนหนึ่งถามในที่สุดเจ้าก็ได้คัดเลือกคนเข้าสู่สมาคมองค์รัชทายาทแล้วหรือยังเป็นอาจารย์ของเจ้าหรือไม่ ความฝันอันสูงส่งข้ายังไม่กล้าที่จะรับสมัครอาจารย์ของข้าแต่ข้าพบคนที่มีความสามารถไม่ธรรมดาซึ่งควรเป็นสมาชิกที่ยอดเยี่ยมนี่คือหยางฉีเขาเพิ่งกลายเป็นสาวกผู้บังคับใช้กฎหมายและยังเป็นเพื่อนของหยกน้ำแข็ง โอ้เพื่อนของหยกน้ำแข็งผู้หญิงมองข้ามไหล่ของเธอไปที่หยางฉีจ้องมองมาที่เขาด้วยสายตาที่ดูเหมือนจะสามารถเจาะลึกเข้าไปในหัวใจและความคิดของเขาได้ ผู้หญิงคนนี้คือเทพที่บริบูรณ์เขาคิดอย่างแปลกใจที่พบคนเช่นนี้ที่นี่แม้ว่าเธอจะปล่อยออร่าของเทพผู้ยิ่งใหญ่ออกมาแต่เธอก็ไม่สามารถซ่อนความจริงของฐานการฝึกฝนของเธอจากเขาได้ ใช่ข้าเป็นเพื่อนกับหยกน้ำแข็งเขากล่าวเมื่อพิจารณาว่าเขากำลังติดต่อกับเทพที่บริบูรณ์ไม่มีทางที่เขาจะแพร่เชื้อตัวอ่อนปีศาจให้เธอได้เขาต้องระวังให้มากมิฉะนั้นเขาจะเปิดเผยข้อมูลผิดๆถ้าเธอรู้ความจริงเกี่ยวกับเขาเธอคงพยายามฆ่าเขามาก เจ้าแข็งแรงเธอพูดขณะมองเขาขึ้นและลงระดับความเป็นเทพอยู่ที่9ของเทพชั้นผู้น้อยไม่เลวเลย หยางฉีได้คลายผนึกเทพอสูรของเขาออกเล็กน้อยเพื่อมิให้ตัวเขาเองดูอ่อนแอเกินไปในเวลาเดียวกันเขาแสร้งทำเป็นประหลาดใจที่เธอมองเห็นถึงระดับที่แท้จริงของความแข็งแกร่งของเขา อะไรกันเขาอุทานเจ้าสามารถประเมินข้าได้จริงเหรือน้อยคนนักที่จะมองเห็นผ่านการปกปิดของข้า เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ